สำหรับภาพยนตร์นะคะ เป็นตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องใหม่ ที่มาเอาใจคอหนังแนวสยองขวัญนะคะ ใครที่จิตเหล็กทั้งหลายรวมถึงคลั่งไคล้ความหวาดผวาเนี่ย วันนี้มีตัวอย่างของ Final Destination ไฟว์ มาฝากกันด้วย ผู้กำกับเขาสัญญาเลยนะคะ ว่าคุณผู้ชมจะได้พบกับความสยองในรูปแบบใหม่ จะเป็นอะไรนั้นไปติดตามเลยค่ะ
I see that it's been quite a while since your first consultation. What made you decide to take the leap today?
A lot is going on in my life. I don't want to miss anything.
When we're done, you'll have perfect vision. Uh, do you know what my assistant
ค่ายหนัง New Line Cinema ได้ทำการปล่อยตัวอย่างสุดเสียวสยองแรกของหนังภาคต่อ Final Destination ไฟว์ ออกมาให้คอหนังผู้คลั่งไคล้ความรุนแรงทั้งหลาย ได้ชมกันเป็นการเรียกน้ำย่อยแล้ว ซึ่งสิ่งแรกที่เห็นได้เลยก็คือหนังยังคงคอนเซปต์เดิมเอาไว้ อย่างการโกงความตายของคนกลุ่มหนึ่ง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปตามที่ก่อนหน้านี้ทางผู้สร้างได้สัญญีสัญญากันเอาไว้ ก็คือวิธีที่มัจจุราชจะตามมาทวงหนี้ชีวิตด้วยวิธีที่แปลกใหม่ ซึ่งคนดูแล้วต้องนั่งเกรงเพราะความหวาดเสียวเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นฉากดับบนเตียงระหว่างการผ่าตัดทำเลสิก หรือฉากอันตรายจากการฝังเข็มในแบบโกงความตาย ที่แม้ว่าจะเกินจริง แต่ก็ อดใจไม่ให้กลัวไม่ได้เลยจริงๆค่ะ
The lucky few survive the disaster, and then one by one, death comes for them all.
นอกจากนี้ในตัวอย่าง Final Destination ไฟว์ ยังเผยให้เห็นถึงการใช้เทคนิคพิเศษเข้าช่วยในฉากที่นักแสดงยากจะถ่ายทำเองได้จริง
There's an answer for
อย่างฉากที่นิโคลัส เดอ อากอสโต พระเอกของเรื่องติดอยู่ในตึกที่กำลังถล่ม ซึ่งน่าเสียดายที่ความเนียนดูจะยังไม่มีการพัฒนาจากภาคที่ สี่ ที่เน้นการขายตั๋วสามมิติมากนัก อาจจะทำให้ขัดหูขัดตาเสียอรรถรสในการชมเล็กน้อย ไม่เหมือนภาคดั้งเดิมที่สร้างชื่อให้กับหนังเรื่องนี้ทั้งนี้เรื่องราวในภาคต่อที่ ห้า ของหนังในตระกูล Final Destination จะเริ่มต้นขึ้นที่หนุ่มน้อยนามว่าแซม เกิดมีนิมิตเห็นภาพสะพานถล่มฆ่าชีวิตผู้คนมากมายได้ล่วงหน้า
The lucky few survive the disaster,
ซึ่งเมื่อ ตื่นจากภวังค์เขาพยายามที่จะช่วยคนบนสะพานให้มาก ที่สุดเท่าที่จะทำได้
and then one by one,
ซึ่งแน่นอนว่าเขาทำสำเร็จ
death
แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครหลีกหนีชะตาลิขิตได้พ้น
comes for them all.
และความตายก็มาตามทวงดวงวิญญาณที่รอดมาได้คืนอย่างที่ควรจะเป็นตั้งแต่ต้น
There's an answer for everything.
Final Destination ไฟว์ นำแสดงโดยเอมมาเบล เดวิดโคชเนอร์ และนิโคลัส เดียกอสโต กำกับโดยสตีเวน เควล ผู้กำกับหน้าใหม่ฝีมือร้ายกาจถ่ายทำด้วยระบบ สาม มิติ แต่หนังจะเข้าฉายทั้งในแบบปกติ และเพิ่มความตื่นเต้นสมจริงในระบบ ทรี ดี เช่นเดียวกับภาค สี่ กำหนดชนโรงในแดนมะกัน สิบสอง สิงหาคมที่จะถึงนี้ ส่วนในบ้านเรายังไม่มีกำหนดฉายณเวลานี้ค่ะ
อ่ะไม่รู้ว่าจะสมการรอคอยของคอหนังแนวสยองขวัญหรือเปล่า แต่นี่เป็นแค่ตัวอย่าง
ใช่แล้วครับผมนะฮะอ่า